โค้ดอะไรวะ แค่ นี่เลย มันก็คือ TP-Link นะครับ ดับเบิลยู เอ็น แปดสองสาม เอ็น นะครับ สามร้อยเมกะบิต per sec โอเค เลยนะ อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเลย โอเค แกะมา นี่นะ งัดออกมาเลยปึ๊บ เรียบร้อยโฟกัสสีน้อง โอเค เห็นนะ อืม กูเหรอเหรออืม ก็โอเคนะครับ พอเราสตาร์ทเครื่องเสียบตัว USB Wi-Fi แล้วก็ตัว USB ที่เป็น อ่าระบบ HiveOS แล้วนะครับ มันก็จะ บูตขึ้นมานะ แล้วมันจะมาชนอยู่ที่ตรงนี้นะ Set up Wi-Fi หรือเปล่าครับ ให้เราพิมพ์ไปว่า Y นะครับ ตึ้ง ถ้าเป็นตัวนี้นะ มันจะ native นะครับ เสียบไปยังไง มันมองเห็นอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือก เอส เอส ไอ ดี นะครับ ของผมนะ เพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม Num Lock นะ เพื่อเปิดตัวเลขนะครับ ทีนี้ก็เลือก ไปได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะเลือก ดี เค เค สอง จี นะครับ ผมก็พิมพ์เลขสี่ไปกด Enter นะครับ มันจะถามหา password นะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์ password ไปได้เลย ทีนี้พอ connect ได้อย่างเงี้ยนะ ก็ กด enter ตรงนี้นะ connect เลย แล้วก็ เอา link ไอ ดี นะครับ มาใส่ ถ้าใครเพิ่งเซตเครื่องครั้งแรกก็ใช้วิธีนี้เอานะครับ โอเค ก็โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ เซตไฟชีตไปแล้ว แล้วก็เพิ่งซื้อมานะครับ ไอ้แบบเมื่อกี้นี่คือ ซื้อ อ่าซื้อมาเสียบก่อนที่จะทำเครื่องเนาะ อันนี้เนี่ยคือสมมติว่าเราขุดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะ ถ้าเกิดขุดอยู่แล้วเนี่ย ให้กดปุ่ม อี เอส ซี หนึ่งครั้งนะครับ กด อี เอส ซี ตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บนะครับ หน้าจอมันก็จะออกมาอยู่หน้านี้นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ว่า Wi-Fi W นะครับ I F I นะครับ กด Enter ทีหนึ่งนะ อ่ะ ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าแบบเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วเราก็เลือก เอส เอส ไอ ดี นะครับ กด Num Lock เปิดขึ้นมาเนาะ แล้วเราก็เลือกไปนะครับ จะ connect ไปตัวไหน เราก็เลือกพิมพ์เลขไปกด Enter แค่นั้นเองครับ มันก็ถามหา password นะครับ เราก็พิมพ์พิมพ์ไปเนาะ โอเค แล้วกด Enter นะครับ แค่นั้นเอง โอเคเนาะ แล้วมันก็จะทำการเซฟตัว เอส เอส ไอ ดี อันนี้ไว้เลยนะครับ รอบหน้าก็ไม่ต้องมากรอกใหม่แล้ว โอเค